ว้าว ปังมาก เมื่อล่าสุดคุณชเวยองจุน นักออกแบบท่าเต้นชื่อดังในเกาหลีใต้ กล่าวว่าลิซ่าเป็นนักเต้นไอดอลที่คุณเขายอมรับฝั่งหญิงเนี่ยเขายกให้กับน้องลิซ่า ส่วนฝั่งชายยกให้กับไค EXO
LISA.
LISA.
LISA가 완전 연습벌레예요. 춤을 진짜 좋아해.
โอ้โห คนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนออกแบบท่าเต้นสวย และก็เคยออกแบบ solo stage ให้กับน้อง ออกแบบท่าเต้นกูติงนะคะ ให้กับน้องลิซ่า คือดีมาก เขามีการดูสรีระของคนเต้นด้วยว่าแบบไหนถึงจะเหมาะสม แล้วน้องของเราก็เก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ น้องเก่งมากๆเลย
포인트로 갈게요. 이발, 오른발. 그 다음에 짚고 무릎, 발목 풀고 가고.
ซึ่งคุณชเวยองจุน หรือว่าที่ไอดอลเกาหลีส่วนใหญ่ค่ะ เรียกว่ายองจุนแซม หรือว่าครูยองจุนนักออกแบบท่าเต้นครูสอนเต้นชื่อดังในเกาหลีในหลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาจากการเป็นครูสอนเต้นใน Produce 48 และ Produce X 101 ซึ่งครูคนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าสอนเต้นและก็ปั้นมาหลายวงแล้วล่ะ ซึ่งครูยองจุนแซมชื่นชมน้องลิซ่าใน skill การเต้นและก็การแสดงออกสีหน้าเนี่ยในหลากหลายครั้งเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแหมต้องใช้คำว่าไม่ว่าครูจะไปออกรายการไหน หรือว่ามีโอกาสได้พูดถึงน้องลิซ่าครั้งไหนนี่ค่ะ ก็จะชื่นชมน้องลิซ่าเสมอ และก็ใครวง EXO นี่นะคะ ครูก็ชื่นชมอยู่บ่อยๆเลย น่ารักจริงๆ นี่สินะไม่เสียชื่อเลย นักเต้นไอดอลที่เป็นที่ยอมรับในวงการเพลงค่ะ ซึ่งมีความสามารถที่ไม่เพียงแค่ร้องเพลงได้ดีเท่านั้น แต่ว่ายังต้องมีทักษะการเต้นที่ outstanding ด้วยนะคะ ซึ่งเวลาที่น้องลิซ่าของเรานี่ค่ะ มีการแสดงบนเวทีนะ energy คือจัดเต็มมาก และน้องก็คงจะได้รับพลังงานดีๆ แรงบันดาลใจจากแฟนๆด้วยนะคะ และก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการแสดงออกเวลาที่อยู่บนเวที มาแสดงถึงความพยายามอย่างหนักในการฝึกฝนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ซึ่งไอดอลที่เป็นที่ยอมรับค่ะอย่างเนี้ยคงต้องมีการฝึกซ้อมอย่างหนักเลยนะคะ กว่าที่แต่ละขั้นตอนและเมื่อขึ้นเวทีก็จะเห็นน้องลิซ่าของเราโคตรมีพลังงานอย่างล้นเหลือ มีชีวิตชีวาและก็ entertain โคตรดีเลยค่ะละสายตาไม่ได้จริง ๆ บนเวทีเนี่ยและก็ทุก stage ของน้องลิซ่าก็ทำได้ดีเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแบบกลุ่มหรือว่าแบบเดี่ยว ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ใช่แค่คุณชเวยองจุนหรอกนะคะ แต่ว่ามีหลายท่านมากๆเลยที่ได้มีการพูดถึงน้องลิซ่าว่าน้องเนี่ยเป็นนักเต้นไอดอลที่ได้รับการยอมรับ และก็ถูกขนานนามว่าเต้นเก่ง performance ดี เต้นท่าสวย เป็นได้ทุกอย่างค่ะน้องลิซ่าของเราเก่งมากๆซะก็เลยนำเรื่องนี้มาเม้ามอยก็คาดว่าในอัลบั้มของน้องลิซ่าที่จะปล่อยเนี่ยคงจะได้เห็น performance แบบว่าปังๆไปเลย ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณชเวยองจุนนักออกแบบท่าเต้นที่มีชื่อเสียงในเกาหลีใต้ กล่าวว่าน้องลิซ่าเป็นนักเต้นไอดอลที่คุณเขาเนี่ยยอมรับฝั่งผู้หญิงยกให้น้องลิซ่าส่วนฝั่งชายยกให้กับไควง EXO ค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.